โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Nordic Adventure ของเราอีกเช่นเคยครับผม ตอนนี้มีเรื่องน่าเศร้านะครับไอ้เจ้านกจิ๋วของเราตอนนี้ก็ได้จากเราไปแล้วนะครับเมื่อกี้ตอนบินมานะครับจากทางฝั่งนู้นไม่ใช่บินมาดิวิ่งมา <laughs> วิ่งมาแล้วก็ไปเจอแบบว่านกนะครับมันมาโจมตีเฉยเลยจังหวะโหลดเข้าเกมมันจะหลุดออกจากไหล่ใช่ไหมก็เลยตายไปเลยครับผมก็เลยแค้นมันมากเดี๋ยวผมจะไปจับมันเลยมันเป็นนกอาเจนครับเดี๋ยวเรามาผลิตที่ขี่มันไปก่อนเลยดีกว่าอาเจนไม่ขึ้นนี่หว่าเอาตัวอะไรมาอีกวะเนี่ยได้ยินเสียงมันมีตัวอะไรมาตีเฮ้ยมีนกมาบุกที่บ้านครับทุกคนเดี๋ยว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 ลุยมาเลยพี่ ลุยเลยลุยเลยแล้วถ้าเกิดว่าผมจะยิงมันนะหูมาตีบ้านเราเลยไอตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่เราจะจับเราจะไปจับอาเจนมึงมาจากไหนโอ้พังแน่พังแน่พี่น้องลุมมันยังสู้ไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยหลบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมันติดแล้ว มันไม่น่าจะออกได้นะครับตอนนี้อย่างนี้จัดแม่งเลยมาดิโอ้โคตรแรง damage แรงมากโอ้อุ้ยปิวครับปิวเดี๋ยวมันมี blue arrow อยู่เปลี่ยนเป็น blue arrow ก่อนโอ้ยเจ็บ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  อ๋อต้องใช้ blue narcotic เหรอต้องเปลี่ยนสีเขียวเป็นสีฟ้าก่อนได้ปะเนี่ยได้แล้ว18ได้18ครับโอเคจัดมาเลยเฮ้ยมันคีบกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันจะคีบกูไปปล่อยไอ้เลวอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหเสียงตีหนักมากอันนี้นกบอดแน่นอนอู้แรงสุดแรงสุดหลบก่อน หลบใต้นี้ก่อนครับ โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ ผมต้องวางเตียงครับตอนนี้ sleeping bag ผมมีปะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ผิดว่ะ ของเก่าไม่มีเลยครับใหม่ น่าจะยากแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่ได้วางนี่เราเกิดลำบากครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคน วิ่งมาวางตรงนี้โอเคเรียบร้อยพร้อมลุยแล้วแม่งมันขึ้นไปตีข้างบนต่อด้วยยิงโดน โดนมึงหนีแล้วหล่นเบ้าหล่นเรียบร้อยโอ้โหนกอย่างโหด เกือบตาย มีอะไรพังบ้างวะเนี่ย น่าจะยังอยู่ครบนะครับมันตี damage เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ยหลายร้อยอยู่ทุกคน เอาละไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้มันมาขี่ครับไอตัวนี้เอาไอตัวนี้เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาหอกหอกหายอีกซานดิเอโก้หอกอยู่ไหนครับอยู่นี่โอ้อุ้ยมันมาแล้วมาแล้วทำไมมีตั้ง5-6 อันนี่ปลาได้เหรอเนี่ยปลาใส่เด้มาเด้มาดินี่เรียบร้อยปลาแบบหน้ามืดตาเขียวเนี่ยมึง โอเคเรียบร้อย ส่วนในตัวนี้ก็น่าจะกินปกติได้เลยนะครับ ได้ปะเนี่ย เอ้าไม่เห็นมันจับได้เลยว่ะ มันชื่อว่าอะไรเนี่ย ลูโดดาไทลัสนะครับ มันไม่ได้ tame แบบ ยิงให้สลบหรือไงวะ ไม่เห็นเปิด inventory ได้เลยโอ้โหแล้วมันจะจับยังไงอะ อ๋อผมว่ามันจับเหมือนไอ้นกตัวนั้นแน่นอนคือยิงโบล่าก่อนนะ เออว่ะ แต่ปกติไอ้ตัวเนี้ยมันจะชื่อว่า Leather Wing ไม่ใช่เหรอหรือมันคนละตัวกัน มันจับแบบใหม่ครับฆ่าเลยแล้วกัน แม่งโคตรโหดเลือดตั้ง1,200 เลเวลมันเยอะด้วยนะครับตัวนี้ ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยตายไปซะนี่เรียบร้อยดูที่ให้อะไรบ้าง ให้เนื้อธรรมดา โอ้เสียดายของ แล้วก็ทีนี้เราไปจับอาเจนกันดีกว่ามีของพังเลยนะครับ เกาะผมพังเละทุกส่วน ทุกสัดส่วนพังหมด เอามาจัดไปใส่ใส่ ให้พร้อมที่ขี่อาเจนพร้อมแล้วเคียวมี นะครับแล้วก็ลูกดอกเอามาเพิ่มอีกนะครับได้อีก5ที่พังไปมีแคมป์ไฟ เนื้อย่างเต็มอ่ะเตรียมมา เอาออกก่อนที่เหลือของที่ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา ลงแคมป์ไฟเพิ่ม แคมป์ไฟธรรมดาพอขี้เกียจใช้ของ mod นะ เรียบร้อยครับผม เติมเนื้อเข้าไปกับไม้ ไม้เอาสัก500ใส่นะครับแล้วก็มีเนื้ออะไรอีกบ้างดูก่อนอ๋อเอาตัวนี้ก็ได้โอเค นะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปกันเลยเดี๋ยวขี่อะไรดีขี่เสือเสือหายไปไหนครับผมโอ้ยเจอแล้วไอ้บ้าเข้ามาอยู่อะไรใต้นี้เนี่ย <laughs> โอ้โหมึงเข้ามาหลบนี่หว่าหน้าตาโหดไม่น่าทิ้งเพื่อนมาหลบอยู่ใต้ถุนบ้านเลย เอาละทีนี้เดินทางกันเลยดีกว่าหิวมากเลยโดนตีอัดไปหนักเลยนะครับต้องกินเยอะๆกินเยอะๆช่วยได้ เดี๋ยวนกนี่ผมเห็นมันแล้วมันอยู่นะครับใกล้ๆกับป่าพาคารของเรานั่นเอง พอเมื่อกี้ตอนเริ่มคลิปผมก็วิ่งมาจากตรงนั้นเลยนะครับแต่ว่าต้องมาเตรียมที่ขี่ก่อน นั่นไงสีสวยเลยนะครับสีเขียวแดงไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่เหมือนกันโอ้ยโอ้ยอะไรอีกวะ เฮ้ยแมลงแมลงเอาไงปิว โดนไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพอได้นกทีนี้สบายแล้ว โอเคแล้วก็นี้อะไรอีกอะหมูป่าหมูป่าหมูป่ากำลังนิ่งอยู่กำลังนิ่งอยู่วัวก่อนวัวก่อนได้เปรียบ โอ้โหโคตรอึดเลยไอหมูนี่ เอาเราส่วนนกไม่มีปัญหาครับแล้วก็ passive เสือผมก่อนยิงโดน หล่นเปล่าหล่นทีเดียวอยู่ มันต้องเป็นลูกดอกนะครับของ mod มันจะได้ง่ายๆอ๋อเลเวลแค่4ด้วยก็เลยง่าย ถ้าเป็นเลเวล4นี่จริงๆลูกดอกธรรมดาก็อยู่แล้ว เอาละเติมเนื้อพรามครับ16น่าจะเพียงพอฮะอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างรอเราต้องทำการแบบว่าคุมพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ครับผม เอาละมีใครจะมาวุ่นวายอีกไหมน่าจะไม่มีแล้วมั้ง งั้นก็เดี๋ยวเอาเคียวมาฟาร์มก่อนดีกว่าทุกคนตอนเนี้ยเก็บไฟเบอร์ไว้ก่อนมีคนบอกว่าไฟเบอร์ใน mod shop นี่เต็มเลยใช่แหละแต่ไม่รู้ mod shop มันหายไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> งงเหมือนกันเอามาเกี่ยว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 มันตายหรือยังวะเนี่ย mod shop เราน่าเปิดดูนะว่ามันตายหรือยังเดี๋ยวขอดูก่อนดิ สีแดงที่ตายมีไดโมโฟดอนนะครับอันนี้ตายไอ้ mod shop ไม่มีชื่อขึ้นมาน่าจะไม่ตายนะครับน่าจะยังอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแค่นั้นเอง ส่วนนกยังไม่กินเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรมาอีกเนี่ยโอ้ อะไรวะมดโอ้ ตามยังเลยวะเนี่ยปิว ตามจริงๆเลย ตรงนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะนกนะครับไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่ อุ้ยแล้วก็อันนี้ต้องการพอดีพาราซอเทคนี่ตีฆ่าเลยเสือเนี่ยจะเป็นตัวที่ฟาร์มดีมากเอาแม่งแย่งกู ไอ้นกนี่มันแย่งผมครับ พี่น้อง โอ้โห เลยไม่ได้เหล็กอิเล็กทรอนิกส์เลย ไอ้บ้า มานี่ มานี่ มานี่ไม่ตายด้วยโอ้ยตายยากตายเย็น ต้องกระโดดตีตีไม่ถึงตีแน่เรียบร้อย กว่าจะฆ่าได้ขี้แตกเลยทีเดียว เอามาทีนี้ต้องเติม damage ไปอีก damage มันน้อยนะเมื่อกี้ แล้วก็เลือดเอาสัก 5,000 ครับ stamina รัวๆ โอเคเรียบร้อย ส่วนอาเจนเราได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อีกอะ นี่ก็นานแล้วนะเดี๋ยวลองมาสำรวจในป่าพคารดูดิว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ย ข้างบนนี้มันเป็นแบบพื้นที่ที่แบบไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้วะอะไรวะ วางเตียงแล้วกันทั้งนั้น อ่ะเป็นห้องนอนไปเลย <laughs> ใช้เป็นห้องนอนเว้ย เรียบร้อยทีนี้มาดูนกนะครับเอาละโอเคครับนกได้แล้วครับผมโอ้โหก็จะได้ มาเดี๋ยวขี่นกกันเลย ส่วนไอ้ Blue Diamond นี่เดี๋ยวให้มันเฝ้าตรงนี้เลยนะครับตอนนี้เราจะใส่ที่ขี่จะมี smithy นะจะ craft ได้หลายอย่างอยู่ แล้วก็สั่งลุยครับ โอเคเฝ้าด้วยเฝ้าด้วยมันก็จะเก็บของเว้ยเก็บของเก็บซากเติมน้ำหนักไปก่อน แล้วก็เลือดไป1,000 กว่านะครับกับ damage เยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวขอดูดิเหล็กมีเหลือบ้างไหมเนี่ยอ๋อเหล็กเราไม่เหลือเลยนี่หว่าทุกคน แต่เสือถ้าอยู่ตรงนี้นี่จะปลอดภัยไหมเดี๋ยวคีบกลับบ้านก่อนแล้วกันเอาล่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวพาเสือนะครับมาส่งที่บ้านก่อนดีกว่า แฮมอยู่นี่บนหลังคาเลยเรียบร้อยปลอดภัยแน่ เพราะว่าผมต้องการเหล็กเพื่อมาผลิต speed costume หน่อย ตอนนี้ได้เท่าไหร่หูได้หลายร้อยครับอ่ะ speed costume สัก300เดี๋ยว ในล้วนแกมก่อนนะครับโอเค จัดมาแบบ training ไปเลยไม่ต้องเสียเวลาอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตั้ง costume ใส่แล้วก็เอาเหล็กฝากไว้ด้วย โอเคเดินทางต่อนะครับทีนี้คล่องแคล่วว่องไวแน่นอน ในแบบนี้มันมีในส่วนของไอ้พวกดินแดนทะเลทรายหรือเปล่าวะ เพราะว่าไอ้ตัว mod หลายตัวเนี่ยเกิดที่ดินแดนทะเลทรายเดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน โอ้มันยังมีพื้นที่อะไรเอ่ยด้านนู้นอยู่อีกอะ เราต้องไปก่อนเหรอมันถึงจะเปิด เอาล่ะงั้นเดินทางกันเลยนะครับ เพราะยังไงก็ต้องหาคิดตันหาอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วย ข้างล่างตรงนี้น่าจะเป็นก้อนเหล็กปะเนี่ย เออใช่ว่ะเดี๋ยวฟาร์มเหล็กไปด้วยดีกว่า เพราะว่าเหล็กตอนนี้รู้สึกว่าจะยังขาดเอา pickaxe มาก่อน pickaxe เหล็กโอเคนะครับ ตีอย่าให้โดนโอ้ยโดนปะโดนช้างปะ ไม่โดนนะโอ้ยตกใจ ถ้าโดนมันจับกูหนีบโยนลงไปด้านล่างแน่ เรียบร้อยได้แล้วได้น้อยจังเหล็ก ไปไม่ต้องฆ่ามันครับ ข้างหน้านู้นก็เป็นดินแดนหิมะอีกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้มันจะเป็นป่านะครับอุ้ยแล้วก็ด้านล่างนี่แร่เต็มเลยครับ แร่ทองล้วนๆแร่ทองแร่เหล็กสุดยอด คิดตันมีปะเนี่ย อุ้ยนี่ถ้าฟาร์มเหล็กตรงนี้นี่มหาศาลว่ะเอาเลยฟาร์มก่อน ตีครับตี ก้อนหนึ่งได้เท่าไหร่วะเนี่ย ถ้าก้อนละ300ก็เอาสัก 4-5 ก้อนพอเดี๋ยวทองทิ้งนะทองไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าทองนี่ไม่ได้อยู่ใน mod น้ำหนักมันจะเยอะนิดนึง โหน้ำหนักตั้งหลายร้อยโล โอเคโยนทิ้งไปเลยโหก้อนสวยมาก ถึงจะเสียดายยังไงก็ทองในเกมไม่มีค่า <laughs> ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่โอ้โหมึง กูรวยเป็นมหาเศรษฐีเลยถ้าได้ขนาดนี้ ขุดมาขุดมาขุดแร่ครับ เอาอีกก้อนเดียวพอแล้วเดี๋ยวไปต่อโอเคเรียบร้อย เอาทองทิ้งให้หมด น้ำหนักผมไม่พอแล้วเอาเติมน้ำหนักไปอีก เรียบร้อยไปกันต่อ ทำไมตรงนี้มันหาคิดตันยากจังวะเดี๋ยวต้องลงไปดำดูใต้น้ำป่ะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ดอกไม้สีม่วง ได้อะไรบ้างหรือได้ไฟเบอร์ธรรมดาดูก่อนอ๋อได้ธรรมดาครับ อุ้ยตรงนี้ก็สวยเว้ยทุกคน มีคนมาสร้างสะพานไว้ด้วยครับสะพานตรงนี้ผมไม่ได้สร้างนะ คิดตันสงสัยนี่น่าจะหาไม่ได้แล้ว บินมาทั่วแล้วนะครับหาไม่เจอไม่มีแน่นอน 100% แย่เลยแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ได้ดูบรรยากาศธรรมชาติสวยๆโอเคไปต่อ เฮ้ยด้านหน้ามี airdrop เดี๋ยวเอ้ยแล้วก็มีเรืออับปางด้วย เรือใครไม่รู้ครับมาอับปางอยู่นี้มันทำอะไรกับมันได้บ้างในเรือนี้ มีของมีอะไรป่ะ เดี๋ยวจะลงไปดูของหน่อยโอ้ยขึ้นยากอุ้ยมีกล่อง ข้างล่างนี่กล่องครับ ตีได้เปล่าอุ้ยมีของ สมบัติมีสมบัติจากเรือทุกคน โอ้โหสุดยอดเมื่อกี้มี crossbow ด้วย กูกำลังต้องการอยู่พอดีเลยโอ้โห ขวานเหล็กหอกเหล็กเต็มไปหมดเลย อ่ะเอามาก่อนเลย นะครับโอ้โหเยอะขนาดนี้กลัวไปทำอะไรเนี่ย มึงเยอะเกินไปปะเนี่ย คงจะไม่ได้ใช้แต่ว่าได้ใช้ crossbow แน่นอน เอาละติดตั้งลูกดอกสีฟ้านะครับจะทำค่าสลบได้ดีขึ้นถ้าใช้ crossbow ลองดูข้างใต้ดิมีอีกว่าของ น่าจะหมดแล้วครับถือว่าโชคดีมากเลยมาเจอของอันนี้ แต่มันขึ้นว่าสร้างบ้านได้เดี๋ยวมันมีอีกหลายรังเนี่ย ตีครับโอ้อันนี้ได้ spoiled meat เนื้อย่าง แล้วก็นี่ก็มีเนื้อย่างเนื้อเน่าโอเคมีหลายอย่างนี่หว่า งั้นเดี๋ยวลองดำน้ำดูเขตนี้ดูนะครับว่าในน้ำมีอะไรบ้าง ดำดูดำดู อันนี้แววแววนี่อะไรเนี่ย เว้ย ดูแจ๋วดีกว่าเกลือ ในน้ำมีเกลือ ข้างหน้าเหมือนจะมีของอีก น่าจะเป็นน้ำมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยผมว่าถ้าเราจะไปไกลขนาดนี้เราสร้างเรือดีกว่าไหม เอาเรือธรรมดานี่แหละไม่ต้องเอาเรือ mod แล้ว อ๋อมีเรือ modify ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อมันอาจจะเป็นการปรับเรือให้โหดกว่าเดิมไวกว่าเดิมอันนี้เป็นของมอด ต้องใช้โต๊ะคราฟของมันซึ่งลำบากแน่ เอาธรรมดาดีกว่าแล้วก็วางได้ไหมไม่ได้คือการจะวางในตอนนี้ผมต้องไปวางด้านบนครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันผมว่ารู้สึกว่า ในน้ำมันจะทำคล้ายๆกับไอตัวเจเนซิส เพราะฉะนั้นมันน่าจะมีของดีเยอะ อ่ะลงเรือไปแล้วก็เดี๋ยวก่อนเดินเรือนะครับเราเตรียมโบล่าเพิ่ม โบล่าสัก3อัน เอาละเรียบร้อยแล้วไปครับทีนี้ ลุยเลย เดี๋ยวพอเราเจอตรงไหนน่าสนใจเราจะลงไปดำดูนะครับ แหมตอนนี้เรากำลังเปลี่ยน ARK นะครับเข้าสู่แอตลาสกันแล้วพี่น้อง เรือก็ไวอยู่ไม่มีปัญหาโหน้ำสวยมาก ดูแสงเงาที่สะท้อน ยก step ยกระดับด้วยการ์ดจอ ASUS นะครับ RTX 3080 นั่นเองโคตรแรง เอาไป ลงมาดูที่มีอะไรบ้าง นั่นไงผมเจอน้ำมันแล้ว คือเราต้องการน้ำมันอยู่แล้วไง เดี๋ยวเราต้องเดินหน้าอีกนิดนึงครับไม่งั้นตรงนี้ไกลเกินไปผมไม่มีตีนกบนะครับ เดินไปต่อ เลี้ยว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  เอาละน่าจะเป็นเหลี่ยมนี้น่าจะพอนะครับลงก่อน โอเคนี่ไงน้ำมัน แล้วก็เหมือนจะมีแร่ด้วยแต่น่าแปลกคือสัตว์น้อยมาก ข้างหน้ามีฉลามใหญ่อยู่ อาจจะมีตัว X ฉลามก็ได้ เอาน้ำมันก่อนดีกว่า อุปกรณ์ในการฟาร์มน้ำมันก็คือ pickaxe นะครับแล้วอันนี้อะไร เดี๋ยวเราต้องลองฟาร์มหลายอย่างอ่ะเนี่ยอันนี้ได้ป่ะเฮ้ยอันนี้ก็ได้ทุกคน ขอแกมมาหน่อยจะได้เห็นใต้น้ำชัดๆครับอุ้ย ชัดแจ๋วเลยทีนี้เฮ้ยอันนี้ก็ฟาร์มได้มันบอก ลองดู อันนี้ได้ flint นะครับ flint ไม่เอาเว้ย flint มีเยอะเหลือเฟือละเอาน้ำมันมา นี่แหละน้ำมันนี่แหละที่เราต้องการเราต้องการเยอะเลยนะครับ ออกซิเจนยังได้อยู่ จริงๆผมอยากจะได้ฉลามมาเนี่ย ฟาร์มมาฟาร์มมาฟาร์มมาที่ขี่เมกาโลดอนนี่มันได้เลยไปเนี่ยเพราะว่าลูกดอกอันนี้ค่อนข้างดีอยู่ เมกาโลดอนเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าผลิตได้เลยเราจับฉลามดีกว่าง่ายดี ได้พอดีทุกคน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปจับฉลามกันเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ทำไมผมเอาอาวุธไม่ออกโอเคออกมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้กดตั้งนานไม่ออกนะครับ ผมว่าผมขี่เรือไปจับมันดีกว่ามั้ง เรืออยู่โคตรไกลเลย เอาไงดีวะเนี่ยว่ายน้ำมาครึ่งทางแล้วโอ้ไม่ต้องใช้เรือแล้วทั้งนั้น อ่ะปิดแกมมานะครับข้างบนมันสว่าง เหมือนจะมีโลมาด้วยนี่หว่าโลมาก็มีฉลามก็มีฉลามเห็นผมแล้วครับตอนนี้ ดีเลยครับยิงไปก่อนลูกหนึ่งเข้าปาก สลบหรือเปล่าไม่สลบจัดดอกสอง ดอกสองเลี้ยวดอกสาม ดอกสามอยู่ เวล36นะครับ เอาละทีนี้ได้เวลาป้อนอาหาร จัดไปนะครับ10น่าจะเหลือเฟือ ตอนนี้ stamina เหลือครึ่งหนึ่งครับ น่าจะทันอยู่มาอีกตัวหนึ่งว่ะทุกคน มาอีกเอาอีก ยิงอีกล่วง อันนี้เวลเท่าไหร่ตัวที่สอง ตัวที่สองเวล5ครับ2ดอกสบายมาก มีอีกหรือเปล่าวะ น่าจะหมดแค่นี้แล้วครับทีนี้ใส่ตัวที่2ด้วยเลยเดี๋ยวลืม ฉลามก็รอสักพักหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้นานอะไรมากมายนะครับเอาเนื้อไว้เลข8กินก่อนกินได้ปะกินไม่ได้นี่หว่า ระหว่างรอนี้ไปเอาเรือดีกว่ามั้งเอาละทุกคนได้เรือมาแล้วแต่ว่ามองข้างล่างไม่เห็นเลยว่ะ ในแบบนี้ใต้น้ำเนี่ยจะมืดมากเลยนะครับ ฉลามอยู่ด้านนู้นโอเคต้องเลี้ยวซ้ายไปหน่อยเลี้ยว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 อ๋อนี่มองเห็นอยู่นี่ แต่มองเห็นลางๆครับเรียบร้อยแล้วได้แล้วครับเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะเข้ม โอเคกลายเป็นเลเวล50นะครับตัวเลเวล36เดี๋ยวเราใส่ที่ขี่กันเลย ที่ขี่พร้อม ได้แล้วทุกคนครับ ตอนนี้ยังขี่ไม่ได้น้ำหนักนะครับไม่พอเติมน้ำหนักไปก่อน เอาละเดินทางครับโดยการใช้ฉลามกันต่อ เฮ้ยมีตัวมาพังเรือทุกคน เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนมาผมไม่เห็นมีปลาใหญ่เลยนี่หว่าปลาใหญ่มาจากไหนอะอุ้ยอย่างใหญ่ โคตรใหญ่เร็ว ฆ่ามันก่อนที่เรือจะพัง เอาดิวะ ไล่ตามมันไล่ตามมันบังอาจมาก นี่อาจจะพังเรือเรานะครับ โอ้โห แต่ผมดูแล้วยังไงก็ต้องสละเรืออยู่ดีเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาเรือไปด้วยฉลามเราก็น่าจะแบบมีปัญหาในการวิ่งตามแน่นอน เดี๋ยวผมลองว่ายน้ำดูด้านล่างนี้ก่อนว่าจะมีในส่วนของคิตตันไหม มีเหล็กนะครับโอเคงั้นขอน้ำมันครับผม น้ำมันนี่แหละที่สำคัญครับ นะฟาร์มมา เรียบร้อยเพราะว่าเราอาจจะไปพัฒนาเป็นเรือลำใหญ่กว่านี้ได้ ตรงนี้ก็มีอีกก้อนหนึ่งนะครับผม ค่อนข้างมองยากน้ำมันไม่ใสต้องใส่หน้ากากมาด้วย เป็นแว่นตานะก็จะช่วยได้ เอาเราไปต่อ ข้างหน้านี้เราเคยไปหรือยังครับ ข้างหน้านี้จะเป็นเกาะเก่าเกาะเดิม ในหอยนี่รู้สึกจะมีไข่มุกนะเนี่ยข้างหลังเรานะครับ แต่ว่าวันนี้มันไม่เปิดปากถ้ามันเปิดปากเราจะเก็บไข่มุกได้ โอเคมีอะไรอีกไหมข้างหน้าฉลามกินเลยบวกกันเรียบร้อย เมื่อกี้ผมกัดมันเลือดสาดเลยนะครับนี่แน่ โอ้โหอย่างแรงอะไรเนี่ยโอกระเบน เฮ้ยมืดแล้วเหรอ เพ่นแล้วเพ่นแล้ว มาโผล่ที่เกาะอะไรไม่รู้หนีก่อน ไปหน้านู้นเลยไป ฉลามเหนื่อยเลยครับตอนนี้โอ้โห โดนไปหนักเลยเมื่อกี้ stamina อีก damage ด้วยแล้วก็ speed ไป142มีใครตามมาอีกไหมเนี่ย มันมองไม่เห็นแล้วอะแต่เหมือนจะเป็นกระเบนครับ ช่วยตัวเองนะเว้ย เอาล่ะผมขอขึ้นก่อน เพราะถ้าอยู่ในน้ำมืดๆอย่างนี้ลำบากแน่ขนาดข้างบนนี่ยังแทบจะมองไม่เห็น นี่ใช้แกมมาแล้วนะเนี่ย เอาละอากาศเป็นไงบ้างหนาวจัดเลยนะครับหนาวจัดแบบนี้ต้องมีแคมป์ไฟช่วยครับผม แคมป์ไฟเอาเป็น camp mod แล้วกัน โอเคแล้วก็ใส่ไม้เติมไม้เติมไม้เติมไม้ เรียบร้อย camp mod นี่ไฟน่าจะแรงกว่านะครับนี่ไงมันย่างเนื้ออัตโนมัติแล้ว โอ้อากาศได้เลยทีเดียว raptor คอร์สมาอีกแล้วทุกคน มันไม่ค่อยปล่อยของให้ผมสักทีหนึ่ง กว่ามันจะปล่อยนั่นก็เกือบเกือบเช้าแหละเอาละทุกคนได้เวลาเดินทางกันต่อนะครับ เมื่อกี้ด้านซ้ายนู้นจะเป็นลาวานะถ้าเป็นตอนคืนเราจะเห็นชัดมากเลยว่าไฟมันแรงมาก ส่วนด้านขวาคือแดนหิมะแล้วก็ข้างหน้าเหมือนจะเป็นรัง wyvern หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย ปกติถ้าเป็นหินอย่างนี้มันจะมีพวก wyvern นะ ผมว่าชัวร์เลยแล้วก็อาจจะมีคริสตัลด้วยเห็นเขียวๆลงตรงนี้ก่อน ส่วนด้านนู้นว่ากันทีหลัง เอาละน่าสนใจ ไปครับไปว้าวเหมือนจะใช่จริงด้วยครับน่าจะเป็นคริสตัลนั่นแหละทุกคน อุ้ย ทำไมน้ำใสอย่างเนี้ย โอ้โห น้ำโคตรสวย ร้อนเปล่า ไม่ร้อนครับเป็นน้ำเย็น ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวลองฟาร์มคริสตัลก่อน ไม่รู้ว่าจะได้คริสตัลหรือเปล่า ลองดูอาจจะเป็น green gem ก็ได้นะ โอ้นี่ไงแหล่งคริสตัลมันอยู่นี่ไง โอ้โหไปหาทางนู้นตั้งนานแม่งหาไม่เจอ คือใน map นี้มันค่อนข้างแบ่งโซนได้ดีมากนะครับแต่ละอย่าง เอาละ ข้างหน้านี่ก็มีอีกหลายก้อนไหนๆกูมาแล้วกูเก็บให้หมดเดี๋ยวเอาอันที่เก็บง่ายๆหน่อย ข้างล่างไม่ลงไปเดี๋ยวขึ้นยาก ก้อนละประมาณ50 ถึง 100เก็บมา กวาดให้เรียบ นานๆมาที วันนี้หลักๆเลยคือการฟาร์มนะเป็นหลัก เพราะว่าเดี๋ยวค่อยจับสัตว์ step นี้จะต้องเป็น survival ชีวิตรอด เรียบร้อยโห หินโคตรแววโคตรสวย ตื่นตาตื่นใจมากกับการ์ดใหม่การ์ดเก่ามันก็เปิดอะไรแต่มันไม่สุดนะครับอันนี้สุดกว่าเพราะว่ามันได้ 2K ตัวเก่ามัน 1080p นะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ยปะการังเหรอ ปะการังตรงนี้ฟาร์มได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิ อุ้ยได้ว่ะเฮ้ย ปะการังมีฟันก้อนวูดแล้วก็มีพวกอะไรต่างๆนานาเลย ส่วนตรงนี้ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าว่ายน้ำช้า โอเคเดี๋ยวไปด้านนู้นกันโอ้เหนื่อย เอามาเหนื่อยในน้ำเนี่ยโอ้ซวยเลย รอดปะเนี่ยไม่เป็นไรพอลอยตัวได้อยู่ครับ เอาเรียบร้อยพักก่อน เพิ่ม stamina อีกดิ เอาละแล้วก็ปิดแกมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจด้านในต่อเฮ้ยข้างในรู้สึกว่าจะมีทางเข้าครับทุกคนครับ น่าจะเป็นถ้ำว่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันหน่อย ส่วนข้างในลึกๆนั้นโอ้ ใหญ่เลย อ๋อแต่น่าจะไม่ใช่ถ้ำหรอกน่าจะเป็นทางออกมากกว่า งั้นเดี๋ยวขอไปดูในนู้นหน่อยดีกว่าในนู้นน่าจะเป็นรังไวเวิร์นเว้ย แล้วก็ใต้น้ำโหใต้น้ำตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยคริสตัลครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียม spy glass มาได้แล้วครับอุปกรณ์น่าจะพอแล้ว นี่อันนี้แหละ สำคัญนะครับในการที่เราจะตรวจสอบไดโนเสาร์ได้ว่ามันกินอะไรค่าสลบเท่าไหร่จะได้ประมาณตัวเองได้หุยเข้ามามืดครึ้มเลย ในนี้มืดมากขอแกมมาหน่อย ไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย ดูข้างนอกสว่างแต่ข้างในมืดครับมืดตึม เหมือนข้างล่างนี่เป็นน้ำ น่าจะใช้ทำเป็นแบบที่หลับนอนพักอาศัยได้หรือใครจะมาทำเป็นฐานก็น่าจะได้โอ้โห ผมมาเจอ silica pearl ครับ เป็นการผจญภัยที่คุ้มค่ามาก ได้ก้อนละ90กว่าเลยนะครับเนี่ย สุดยอดเลย เก็บกวาดไว้หมดเลย ตรงนี้มีอีก3เก็บมา อุ้ยน่าได้เป็นพันมาหมดนี่ เอาละอีก2ก้อนครับ เก็บมาเก็บมาเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในลึกๆหน่อย น่าจะเข้าไปได้อีกเยอะพอสมควรว่ะ หรือว่าตันแค่นู้นน่าจะตันแค่นู้นมั้งเอาล่ะทุกคนก็เดี๋ยวเป็นว่า part นี้นะครับเราก็จะมาจบนะครับทิ้งท้ายไว้ที่ถ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อกันแล้วกันนะครับยังไงชื่นชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้กำลังใจพี่บอลด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ